ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมวดสุดท้าย สี่หมวดหมวดละสี่ติดต่อกันไปเป็นลำดับไม่มีความขาดตอนเลยเป็น16ขั้น เรียกว่าปฏิบัติอานาปานสติโดยสมบูรณ์ นี่คือตัวแท้ของการปฏิบัติ ที่เป็นหัวใจของสติปัฏฐานและโพชฌงค์และวิชชาและวิมุตติ สติปัฏฐานมีอยู่สี่อย่าง คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานปฏิบัติสี่ขั้นเกี่ยวกับลมหายใจ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานปฏิบัติสี่ขั้นเกี่ยวกับตัวสิ่งที่เวทนาคือปีติสุขและความระงับมันเสีย จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานมีการปฏิบัติสี่อย่างเกี่ยวกับจิตคือลักษณะของจิตความปราโมทย์ความตั้งมั่นความปลดปล่อยที่เราบังคับได้ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยง จนกระทั่งเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจนกระทั่งมันดับไปเสียได้ซึ่งกิเลสกระทั่งเห็นความสลัดคืน ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในความยึดครองหรือยึดถือ นี่เรียกว่าเห็นกายในกายทั้งหลายเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำตลอดเวลาไม่มี ช่องว่าง อาการอย่างนี้แหละเรียกว่าผู้มีความเพียรผู้ปฏิบัติความเพียรผู้ตั้งความเพียรผู้บำเพ็ญสมณธรรม เรียกว่าอาตาปี แล้วอาการอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสติ อาการอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ วินยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลกนี้ นี่เป็นใจความสำคัญ ของสิ่งที่เรียกว่าสติปัฏฐาน การกำหนดตั้งไว้ซึ่งสติในลักษณะอย่างที่กล่าวมาแล้วทั้ง16ขั้นนี้ ย่อมนำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัส ทีนี้เคล็ดลับมันมีอยู่ ว่าทำอย่างนี้อย่างเดียวในที่เดียวเวลาเดียวเท่านั้นมันจะเป็นธรรมะหมดสิ้นในพุทธศาสนา ที่เรากล่าวกันว่าพุทธศาสนามีธรรมะ 84,000 ธรรมขันธ์จะมันจะมากกว่านั้นหรืออะไรก็ตาม มันจะมาอยู่ที่นี่เพียงข้อเดียวเท่านั้น คือเมื่อมีการประพฤติปฏิบัติอยู่ในลักษณะอย่างนี้ มีสติสัมปชัญญะ มีความเพียรนำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก นี้เท่านี้เอง อันเมื่อปฏิบัติสติปัฏฐานชนิดที่ถูกต้อง ต้องใช้คำว่าชนิดที่ถูกต้อง มันจะมีธรรมะทั้งหมดในพุทธศาสนามารวมอยู่ที่นี่ ดังนั้นมันจึงเป็นการง่ายที่จะมีโพชฌงค์ ซึ่งจะได้เห็นกันต่อไป